อืมนี่มันคืออะไรวะสิน มาเดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟังเอง นี่คือเครื่องย้ายมิติเพียงแค่นายกดปุ่มนี้นายก็สามารถย้ายมิติได้แล้วแต่นายมันสามารถรู้ได้นะว่านายจะไปที่ไหนเพราะว่านายจะสลบด้วย แต่ว่านายอย่าเพิ่งใช้นะเป็นตัวทดลองอยู่เดี๋ยวไม่ อย่า เอ้ยเจ็บชะมัดยากเลย หืม อืมไงพวก เออนี่มันตัวฉันเหรอเนี่ยฉันฉันไปดีกว่าบ๊ายบาย ทีหลังไม่ต้องมา อาชื่อนี่ อืมให้เดานี่คือโลก Attack on Titan ซีซั่นสามสินะดูจากสถานการณ์เอานะ อืม โอเคชัดเลย ยิง ไอเวเนยนะไม่ได้หนึ่งพลังของแต่ท่านอย่างนั้นเหรอฉันจะกะจะฆ่ามันอยู่แล้วจะแท้เชียว เป็นอะไรไหมครับหัวหน้าไม่เป็นไรหรอก แต่ดูนั่นสิ เอ้ยเดี๋ยวก่อน ฮะ ฮะเฮ้ยไอหมอนี่เป็นใครกันวะ เออนั่นดิหน้าเหมือนกับฟ้าเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆก่อนผมมาจากจักรวาลอื่นอ่าแต่แต่ผมเป็นคนดีนะเชื่อใจผมได้ผมผมไม่ทำอะไรหรอก เฮ้ยเฮ้ยข้าวนมีอะไรกันฮะมันมีฟ้าอีกคนหนึ่งครับ ใช่แล้วครับแล้วมันก็บอกว่าเป็นคนดีและมาจากจักรวาลอื่นด้วยครับเราควรทำยังไงดีครับหัวหน้า งั้นเชื่อใจมันก่อนก็ได้ แต่ถ้ามันคิดจะตุกติกแล้วก็ฆ่ามันได้เลย รับทราบครับ
รับทราบครับ
ฆ่ากูดิฆ่ามึง
อ้าวไง มาไงเนี่ย
อ๋อฉันใช้เครื่องย้ายมิติมานะสิ
อ๋ออ๋อสะดวกดีนะ <laughs>
เอ่อก็ไม่หรอก <laughs>
ว่าแต่งานแสดงเป็นไงบ้างล่ะ
ก็โอเคดีก็โอเคดีแล้วนายเป็นยังไงบ้าง
ทางนี้ก็วุ่นวายอยู่กับบทอะเร็วๆนี้ก็น่าจะได้เริ่มถ่ายทำแล้ว
เหมือนกันทางฉันก็มีปัญหาเหมือนกันแหละนะ เฮ้ย แต่ไว้แค่นี้นะ ฉันต้องไปแล้ว
อ้าว จะไปแล้วเหรอ
เออมันมีเวลาจำกัดนะสิ
โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บาย งั้นฉันไปเล่นเกมต่อแล้ว
โอ้ยหัวเหลืองหนวดยาวเลย ครับ รีบมาเด้อครับเออไปอยู่ ฮิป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 เฮ้ย เฮีย ใจเย็นๆแล้วก็นั่งลงก่อน อืม แล้วก็น้าที่อยู่ตรงนั้น มานั่งตรงนี้ด้วยสิ เออเห็นฉันด้วยเหรอวะ เฮ้ย นายเป็นใครกันเนี่ย อ๋อ ฉันเป็นนายนี่จักรวาลนึงนะอ๋องั้นนั่งลงสิอะไรกันวะเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ยและคนที่ชิงพลังราชาไททันไปก็คือต้นน้ำสารมานเลกุง นายได้ยินนั่นหรือเปล่า นี่นายคิดทำไมเงียบปากซะ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ว่าแต่ เจ้าคนนั้นไปไหนแล้วล่ะ เออ รองหัวหน้าฟ้า อย่าบอกว่านี่เป็นโลกของฉันนะ ไม่เอานะแบบนี้ เออโอเคโล่งออกไปทีไม่ใช่ เฮ้ย ทุกคน รวมถึงฉันด้วยเหรอ อะไรกันวะเนี่ยนอนกันอยู่ตรงนั้น เอ๊ะ นายที่อยู่ตรงนั้น มาหาฉันหน่อยสิ ผู้ชายเสื้อเทาๆที่ยืนอยู่ตรงนั้น นี่นายเป็นอะไรมากหรือเปล่าทำใจดีๆไว้นะอย่าเพิ่งตายนะ ขอละเอาพลังจากฉันแล้วไปกำจัดเจ้าลีเวอร์นั้นซะฮะลีเวอร์ ไอตัวแดงๆที่อยู่ตรงนั้นนะ ไม่ได้เจอกันสักพักเลยนะ ฟ้า เออ คือเราเคยเจอกันด้วยเหรอ แต่ก็ช่างเถอะวันนี้แกตายย่า เออ เฮ้ยเออ เฮ้ย โอ้ยทำไมต้องลงไปนอนทุกรอบเลยวันนี้ เออนี่โลกจริงใช่ไหมเนี่ยในที่สุดฉันก็กลับมาแล้ว ว่าแต่ทุกคนหายไปไหน อย่าบอกนะว่าเฮ้ย